ตรงนี้นะคะ คุณครูบอกว่าจะให้เด็กๆได้ดูนะคะ ว่าเราจะเอารูปภาพเป็น PDF เป็นไฟล์เดียวกันได้ยังไงนะคะ ง่ายต่อการโหลดทีเดียวเลย จะได้ไม่ยุ่งยากนะคะ นั่นหมายความว่าเด็กๆต้องไปทำไฟล์มาเรียบร้อยแล้ว เด็กๆถึงจะสามารถไปส่งได้ใน Moodle นะคะ เข้าไปตรงนี้เลย เด็กๆไป Google นะคะ แล้วก็ไปพิมพ์คำว่า รวม JPG เป็น PDF นะคะ มันจะมีอยู่ออนไลน์ให้เราไปทำนะคะ เราก็คลิกเลยอันที่หนึ่งง่ายที่สุดตรงนี้นะคะ เราจะให้เปลี่ยนภาษาไทยก็ได้ ถ้า yes ก็ไปเลย มันก็จะเปลี่ยนภาษาไทยให้นะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ไปเลยนะคะ ไปตรงนี้เลย ไม่ต้องไปไหนเลย ไปตรง choose file แล้วก็เด็กๆก็ไปเอารูปนะคะ สมมติว่านี่คือรูปที่คุณครูจะเอานะคะ คุณครูก็เอามาทั้งหมดเลย คลุมเลยนะคะ คุณครูก็จะคลิกตรงนี้ลากแล้วก็คลุม คลุมข้างบนเลยนะคะ แล้วก็กด open มันก็จะมาหมดเลยนะคะ มันก็จะเรียงตามในนั้นของรูปที่เราถ่ายไว้เลยนะคะ หนูจะเอาเป็น A4 A4 ง่ายที่สุดนะคะ ให้เราเป็น A4 เลย แล้วเราก็ไปเลย create นะคะ PDF พอได้แล้วนะคะ เด็กๆก็ไปดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลดนะคะ แล้วมันก็จะมาตรงนี้ ตรงมุมนี้ เด็กๆก็จะเห็นนะคะว่ามันมาดาวน์โหลดแล้วนะคะ เสร็จแล้วหนูก็ไปเปิดซิ มันอยู่ตรงไหน show in folder นะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน หรือส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงไฟล์ดาวน์โหลด เด็กๆก็ไปหาได้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลย หนูก็เปลี่ยนชื่อสักหน่อยก็ได้ หรือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ถ้าหนูยังจำได้นะคะ ปัญหาคือเดี๋ยวเราจะจำไม่ได้ เราก็ไปเปลี่ยนชื่อก็ได้ หรือไม่ต้องก็ได้นะคะ rename เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรคะ ภาษาไทย เป็นภาษาอังกฤษ เป็นภาษาไทยนะคะ เปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทย ชื่อภาษาไทยแล้วก็ enter แล้วก็จะมาอย่างนี้นะคะ ภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงไหน อยู่ตรง ขอโทษค่ะ อยู่ตรงดาวน์โหลดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะไปส่งงานให้คุณครู เด็กๆก็ไปเลย แล้วก็ไปคลิกอย่างที่เมื่อกี้คุณครูบอกนะคะ choose file ไปหาที่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดอยู่ตรงไหน ดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ แล้วเด็กก็ไปหาเลย อยู่ตรงนี้นะคะหนึ่งไฟล์ งานทุกชิ้นอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็เปิด มันก็จะมาภาษาไทยนะคะ แล้วเด็กก็เขียนว่าอัปโหลดไปเลยนะคะ อัปโหลด คุณครูจะลองทำให้ดู อัปโหลด พออัปโหลดมันก็จะต้องโผล่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเด็กก็จะ save changes นะคะ คุณครูจะไม่เซฟนะคะ เพราะอันนี้เป็นของคุณครู คุณครูจะแค่ให้เด็กๆลองทำนะคะ